สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับจับคู่มาเจอกับผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับเปิดเป็นม้าโยงซ้ายมาโดยตรงเลยนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับ บังคับให้ไก่เก้าฟ้าก็ต้องเล่นม้าเทียมครับเบี้ยคู่กลางนะครับเปิดเบี้ยขึ้นไป เสริมโคนขึ้นไปนะครับ จะเอาโคนขึ้นไปยืนอยู่หน้าม้านะครับอ่าเป็นตำแหน่งของโคนขุนพลครับขุนพลเดี่ยว คู่ต่อสู้ก็เป็นม้าซ้ายมาเต็มตัวนะครับเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวทางด้านปีกขวา เสริมขุนขึ้นไปเข้าป้อมให้เรียบร้อย เบี้ยคู่ริมมา ม้าเทียมครับม้าเทียมเต็มตัว เต็มตัวนะครับ ขยายเม็ดมาก็เอาเรือนะครับด้านปีกขวามากดนะครับ sniper สองขุนก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะระเบิดเบี้ยปูสามขึ้นไปเลยนะครับเบี้ยฉอจิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ท้าแลกกันไปเลยนะครับนะครับ คู่ต่อสู้เป็นม้าโยงซ้ายแปลกๆนะครับ โคนไม่ผูกกันโคนไม่เทียมกันครับ โคนอีกตัวหนึ่ง อยู่ข้างล่างเป็นโคนล้าหลังนะครับตำแหน่งนี้เราก็ ดันโคนขึ้นไปอีกนะครับดันโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินเข้ามาเราก็เอาตัวใหญ่กินขึ้นไปนะครับ นะครับก็ดูก่อนครับว่าคู่ต่อสู้จะกินยังไง ก็น่าจะกินตัดเข้ากลางครับทำให้เบี้ยเบี้ยสามตัวของเราแหว่งนะครับ อ่าจริงๆด้วยครับ ก็เอาโคนตัวขวากินเข้าไปนะครับ เอาโคนตัวขวากินเข้าไป โคนตัวขวากินเข้าไปครับ คู่ต่อสู้จะกินตัดเบี้ยอีกหรือเปล่ากินตำแหน่งนี้เราใช้ม้ากินครับ ใช้ม้ากิน ถ้าเอาเบี้ยทิ่มใส่เราเบี้ยเขาจะขาด แต่ถ้าเอาเม็ดทิ่มมานะครับ <coughs> เพื่อไม่เป็นการเสียจังหวะนะครับก็จะเอาม้าตัดโคนเลยนะครับ นะครับเป็นรองสักนิดหน่อยครับนะครับ แล้วก็ได้จังหวะที่เราจะเอาเบี้ยทิ่มใส่เม็ดนะครับเบี้ยขอไข่นะครับจังหวะนี้เราก็ กินครับตามที่คิดไว้นะครับ กินโคนแทงใส่เม็ดอ่ะไปครับ ขุนกินขึ้นมานะครับก็แทงใส่เม็ดก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวในอนาคตเขาจะมาทำลายเบี้ยเรานะครับ เป็นการสกัดเบี้ยนะครับ เบี้ยคู่ของสี สีแดงนะครับ ที่อยู่หน้าม้าหน้าโคนครับเป็นเบี้ยคู่อันสวยงามครับต้องมีเบี้ยตัวใดตัวหนึ่งขึ้นไปค้ำนะครับ ไม่งั้นเบี้ยเขาจะสวยมากนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำลายได้ครับตำแหน่งนี้ก็ใช้เบี้ยกินขึ้นไปค้ำไว้นะฮะจะเห็นได้ว่าเบี้ยคู่ของสีแดง ก็ไม่สามารถขึ้นมาใช้งานได้นะครับ ถ้าขึ้นมาก็ต้องต่อครับเอาตัวในมาต่อ เสริมโคนมาแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับทางด้านปีกขวานะครับ จะพยายามเข้าขึ้นไปโจมตีม้า หรือว่าเราจะไหลเม็ดนะครับไหลเม็ดขึ้นไปก่อนก็ได้ครับนะครับ ไหลเม็ดขึ้นไป ให้ขุนโล่งๆอ่าจังหวะนี้เราถึงดันเบี้ย ดันเบี้ยขึ้นไป ก็จะมีจังหวะเอาม้าขยายนะครับ คู่ต่อสู้ระเบิดหรือเปล่าพูดไม่ทันขาดคำครับระเบิดกินเข้ามาครับ นะครับจังหวะนี้เราก็ไม่สามารถสู้เบี้ยคู่ได้นะครับเราก็เอาเม็ดนะครับขึ้นไปไล่ม้าครับต่อยม้าไปหนึ่งทีนะครับ ก็พยายามที่จะโจมตีขุนนะครับ เราจะพยายามโจมตีขุน อ้าวกินโคนเราซะงั้นครับ ก็ ระหว่างม้าม้ากับโคนเราเอาอะไรกินดี ผมว่าน่าจะเป็นม้าดีกว่านะครับ ม้าจะไวกว่านะครับถ้าคู่ต่อสู้แทงเบี้ยไล่โคนเราก็จะกินเลยนะครับ แล้วก็เบี้ยมาลุกกินก็ดีนะครับ ก็ต้องดูก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ เอาม้ากินเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้แทงเข้ามาเราอาจจะดันโคนขึ้นไปเฉยๆก็ได้นะครับ ดันโคนขึ้นมาใช่ไหม เราโคนกินก็ได้นะครับโคนกินเบี้ยกินมาเราเอาม้าลุกกินเบี้ยคืนก็ได้แค่กินตัวนะครับก็จะอาจจะโดนกด เราม้าเรือโคนก็มาเต็มไปหมดนะครับดังนั้นเราก็ ดันโคนขึ้นไปเฉยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปเรียบๆดีกว่านะครับ คู่ต่อสู้ก็อาจจะตีเบี้ยคู่ หรือไม่ก็เอาเรือมากดก่อนกดเราก็ยังไม่สามารถถอยโคนไปกันนะ กันดีไหม หรือว่าเราจะดันขึ้นไปเลยนะครับ ก็ต้องดูคู่ต่อสู้เดินก่อนครับว่า จะมาในรูปแบบไหนนะครับ เอาโคนมาต่อเราไม่ได้นะโคนมาต่อเราก็ เอามาไปลุกกินเบี้ยฟรีนะครับคู่ต่อสู้ก็รู้ทันนะครับ จังหวะนี้ดันเบี้ยขึ้นไป เปิดหน้าขุนนะครับถ้ากินกับเราก็เปิดหน้าขุน นะครับ เปิดบ้านหน่อยครับ เปิดบ้านรับแขกหรือเปล่าครับคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้านะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติมานะครับ ซ้อมแต้มกันนะครับ ก็เป็นการซ้อมแบบเก็บคะแนนนะครับถ้าแพ้ก็เสียคะแนนนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่กินอยู่เฉยๆแต่ดันเบี้ยขึ้นมาเป็นเบี้ยคู่ เบี้ยคู่ตัวนี้เราไปทำอะไรเขามากไม่ได้ครับ หงายรุกเขาก็หนีไปเรียบๆถ้าเอาเม็ดลุกม้าเขาจะกินไหมเขากินเราม้ากินขุนกินเราเอาเรือไปลุกกินโคน นะครับก็ ลุกเข้าไปก่อนครับนะครับ ก็ลองดูนะครับแบบขาดทุนนิดๆนะครับก็ เอาม้าสับขึ้นไป เรือตัดเรือก่อนครับเรือตัดเรือก่อนนะครับเดี๋ยวเรือเรา จะขาดนะครับอ่าเรือตัดเรือก่อนนะครับ เอาหงายรุกเราก่อนนะครับ ดันขุนขึ้นไป คู่ต่อสู้ก็คงกินม้าเราแล้วแหละนะครับก็ ในในในมาแต้มนี้ก็โยนเม็ดขึ้นไปก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า เราเป็นรองเบี้ยหนึ่งตัวนะครับเป็นรองเบี้ยหงายนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรครับ เราจะมีจังหวะได้ที่เรายังก่อกวนได้อยู่นะครับเอาเรือรุกนะครับ ขุนจะขึ้นมาหรือเปล่าครับขึ้นมาเราจะลุกกินโคนครับนะ มาดูกันครับนะครับ อ่าติดก็หงายครับ เรามาดูตัวหมากกันนะครับว่าไก่เก้าฟ้าก็มีตัวที่น้อยกว่าครับเป็นรองเบี้ยหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าตำแหน่ง เรามาดูที่ตำแหน่งกันนะครับโคนไก่เก้าฟ้าไหลไปแล้วครับนะครับ ไหลไปวิ่งให้ไววิ่งร้อยเมตรนะครับ จังหวะนี้ จะดันโคนขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ยนะครับ คู่ต่อสู้ชะงักไปนะครับชะงักไปนิดนึงนะครับ ก็พยายามสร้างเงินอ้าวต่อเรือเราพยายามตัดออกเราไม่ต่อด้วยครับเราหนีนะครับ หนีแต่หนีแบบมีเชิงนะครับอ่าหนีแบบมีเชิงก็หนีไปจับกินเบี้ยนะครับ จับกินเบี้ย ก็จะมีจังหวะอาจจะลุกนะครับขุนขึ้นมาเอาเอาโคนลอยลุกก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราเลือกนะครับก็เราจะเอาแบบไหน นะครับ แต่จริงๆเราอยากอยากเอาตายมากกว่านะครับ ก็ ยังลอยไม่ได้ครับลอยเขาเข้าเรือกินได้นะครับ ก็เปิดเบี้ยขึ้นไปครับดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> จังหวะนี้ก็กินก่อนครับนะครับ เราดันมาเป็นเบี้ยคู่แล้วนะครับ ในอนาคตอาจจะลอยเบี้ยก็ได้ครับลอยเบี้ยริมให้เขากินแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไป หงายเป็นเบี้ยเทียมอ่าเขามีหลายแนวทางนะครับ คู่ต่อสู้หงายเบี้ยได้ก็จริงนะครับแต่เบี้ยต้องผูกกันกับเบี้ย ครับ ก็ยังทำอะไรขุนเราไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มีปัญหาอ้าวขึ้นมาไม่ได้ครับลงไปก่อนครับลงไปก่อนนะครับ ถ้าขยับมาติดเรือแล้วก็ลุกนะครับ ลุกกินเบี้ยเฉยๆเนี่ยครับ ก็ได้นะครับ อ่าคู่ต่อสู้ก็ ไม่ให้เราลุกนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับค้ำไว้ก่อนนะครับ ก็ช้านิดนิดนึงนะครับเป็นมวยเบี้ยนะครับก็ อาจจะดันเบี้ยเข้าไปให้กินฟรีถ้าไม่กินก็กินหงายเป็นเบี้ยเทียมนะครับ อาจจะไปขัดไล่เรือไว้นะครับนะ ก็มีหลายทางเลือกให้เลือกนะครับ ไปแลกโคนแลกโคนเป็น กลับมาเป็นเบี้ยเทียมหงายเบี้ยเบี้ยสามตัวคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับ ทนแรงต้านทานไม่ไหวนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอบพระคุณและพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ